สวัสดีครับ Drone Official Store วันนี้มีคำถามจากทางบ้านมานะครับวันแล้วก็ผมจะมาไขข้อสงสัยในคำถามนี้นะครับ โดยคำถามมีอยู่ว่า ถ้าเกิดเราบินโดรนอยู่นะครับ แล้วตัวแบตเตอรี่รีโมทหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นตัวบังคับตัวนี้นะครับ ดับไปเฉยๆเลย โดรนจะกลับมาที่จุดขึ้นหรือ Return to Home หรือไม่อย่างไรครับ ไปดูกันครับ โดยการทดสอบวันนี้นะครับ ผมจะเอาโดรนขึ้น อ่าแล้วก็ บินออกไปนะครับ จะผมจะทดสอบในระยะใกล้ๆนะครับ ให้เกินสัก ยี่สิบ เมตรถึง สามสิบ เมตรนะครับ โอเค ตอนนี้ผมบินออกไปแล้ว นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้า เมตรนะครับ ทีนี้ คำถามก็คือถ้าเกิดรีโมทเนี่ยมันดับไปเลย เครื่องจะ Return to Home หรือไม่นะครับ โดยการผมจะปิด power เลยครับ นะครับ ปิด power เสร็จดึงสายออกครับ แล้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วิครับ โดยประมาณ โดรนจะค่อยๆ Return to Home กลับมาในจุดที่มันขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นอยู่ในรัศมีที่เป็น จุดขึ้นนะครับ บวกลบไม่เกิน หนึ่ง เมตรครับ เดี๋ยวผมลบก่อนนะครับ นะครับ ตัวเครื่องมันกำลังจะบินมานะครับ แล้วก็ลงจอด แล้วก็ดับเครื่องเองเลยครับ ตอนนี้รีโมทหน้าจอผมดับสนิทนะครับ อ่า มาแล้วครับตอนนี้มันจะบินมาในแนวลักษณะแนวตรงนะครับ ไม่ว่าเราจะบินโค้งไปทางไหนก็แล้วแต่ ตัวโดรนเนี่ยมันจะบินในแนวขจัดกลับมา แล้วก็พอถึงจุด home ของมันนะครับ มันจะค่อยๆลดระดับลงเอง อ่า ตอนนี้มันลงมาแล้วนะครับ อ่า โอเคครับ ตอนนี้ก็คือเลอะโดรนเนี่ยตัว Nano Plus นะครับ ก็ ลงมาถึงจุด home พอถึงจุด home เสร็จครับ ตัวโดรนเนี่ยจะชะลอแล้วลงจอดที่พื้นอย่างนิ่มนวลนะครับ พอลงจอดเสร็จปุ๊บ ดับใบพัดทันทีครับ ดังนั้นผมขอสรุปดังนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาณขาดหายนะครับ ไม่ว่า รีโมทจะดับ โดรนถ้าเกิดจับ home point ได้นะครับ มันจะกลับ Return to Home มาด้วยตัวเองนะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ